อันนี้ลาว ไทยลาวว่า ธงชาติไทย ชาติลาวว่าเนาะ เอา สองจั้นเนาะนี่เนาะ โอ้ ก่ำลังหันนี่ นี่ งามเนาะ หันแล้วเตี้ยแหละ นี่เฮือล่องไปตางปากแบงนั่นเน่อ ก็เข้าไปนี่ละ ไปหลวงพระบางเนี่ย ถ้าสดออกนี่ก็เข้าปุ้นละ สปป. ลาวแล้วเน่อ สดเขมรบ่เนาะ จะเอาละ นี่แหละครับ ลงแล้วเน่อ ล่องโขง เอาละ บ๊ายบาย ยาวไปเนาะ ผ่อจะสุดสายต๋า นะครับ เดี๋ยวนี้เข้าตาง สปป. ลาวนะครับเน่อ สุดเขตประเทศไทย แก่งผาได อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮายนั่นน่ะ เฮาผ่อส่งนักท่องเที่ยวก่อน เอาละครับ หายไปกับแม่น้ำแล้วครับ